ดอกนี้เอาอยู่ข้าง จังบลุก ทำเนี่ยแหละ
อันนี้ขอ ปิงปองเด้อค่ะรัฐบาลไทย แล้วก็ รัฐบาลลาวนำจ้ะจันทร์พุธศุกร์นับแต่มื้อจนฮอดมื้อออกรัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสี่โมงแลงเด้อจ้ะสี่โมงแลงมื้อนี้เพิ่น ให้ทั้งเลขธูปแล้วก็ทั้งปิงปอง มื้อนี้มาขอต่องวด ได้ตัวใดก็สิได้ฟ้าวเอาไว้บ่ว่าสิเป็นลอตเตอรี่ หรือใต้ดินบนดินก็ให้ อยู่ในนี้ล่ะ สิสร้างคักแล้วเด้อบัดนี้ หาเงินเต็มที่แล้ว ได้มาได้บัดนี้จ้า มาเด้อ ตามที่บอกแล้ว
ฮะ
หวง
ว่า มือนี้มือกล้องจะพอคิด
เอา เอาเถอะ
เอาลูกแรกลูกแรก เอาดีเด้อ ปกติมือมือซ้ายเด้อเนาะเออมือซ้าย ลูกแรกเด้อบัดนี้ค่ะตัวใดสิได้ก็เลียนคลอคลอ